พี่ไม่ทันแล้ว พี่เป็นโควิดแล้ว ใช่
ครับทุกภาคส่วน ของสื่อมวลชนทุกแผนกนะครับ ความยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ท่านนายอำเภอขุนหาญท่านพานิชนะครับแล้วก็ ประธานหอท่านผู้อำนวยการเล่าสู่กันฟังนะครับ ในสิ่งซึ่งเป็น ของรักของหวง ภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านก็คือ ที่เรามีการจัดงานเทศกาล ทุเรียนเงาะทุเรียนและของดีศรีสะเกษมา ผ่านหัวล้นจากของรักของหวงที่ชื่อว่าทุเรียนภูเขาไฟ นะครับแต่ปีนี้อย่างอื่น นะครับมันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นไม่เหมือนงานอย่างอื่นที่สามารถ สวนแสงนะครับขอบคุณชาว ขุนหาญและก็ขอบพระคุณ
การจัดงานแถลงข่าวทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษในวันนี้ค่ะ
ได้ สอดรับและดำเนินการร่วมกันนะครับซึ่งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพร้อมกับทีมงาน
ผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษครับท่านวัฒนาพุทธิชาติครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านผ่านมาประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยผลผลิตที่เพิ่มนั้นก็เป็นประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยประมาณสัก
เงาะทุเรียนศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มหัศจรรย์แห่งธรรมชาตินะครับว่า มังคุดสเปาะตอจากศรีสะเกษแล้วก็สัมผัสลิ้นของท่านนะครับแล้วก็แตะที่จมูกของท่านกลิ่นแทบจะไม่มีนะครับจากการที่ท่านไม่ชอบสตอเนี่ย
ที่สุดนะครับซึ่ง จากการเปิดระบบที่ผ่านมาช่วงเวลาสอง
ให้ผู้บริโภคทั่วประเทศเนี่ยมั่นใจว่า ทุเรียนที่ท่านจะซื้อเนี่ยเป็นทุเรียนภูเขาไฟที่เข้า ส่วนผู้ซื้อนี่จะเป็นเว็บเพจนะครับเราก็ได้มีการพัฒนา
ท่านจะเปิดประตูบ้านนะ เชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าครับแล้วก็ท่านสื่อมวลชนนะครับ ลาวาทุเรียนภูเขา
โอ้โหมาทั้งชุดเลยฮะมาทั้งประธานหอมาทั้งประธาน
นะครับให้สามารถที่จะสั่งซื้อโดยตรงนะครับจากชาวสวนผ่านระบบออนไลน์ได้
ส่วนของผู้ขายที่อยู่ในเว็บเพจเราเนี่ยจะมีทั้งชาวสวนโดยตรงแล้วก็เป็น
อ๋อครับ แบบสดสดเนื้อแกะแล้วเหลืองอร่ามเลย นะน่าสนใจมาก ก็จริงๆเนี่ยชาวสวนเราทั้งสามอำเภอเนี่ย ก็เป็นความกรุณาของท่านความร่วมมือ ไปรษณีย์ ทางท่านผู้ว่าหอการค้าพาณิชย์
มวลชนทุกท่าน ในนามบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่
ก็เลยเป็นที่มาว่า เราอาสาให้
เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ว่านี่เราก่อนใช้หลังใช้ สองคน
ทั่วประเทศจะลงสินค้าเข้ามาเรื่อยๆจะทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรของ
จังหวัด ท่านเกษตรจังหวัด ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อวิจัยและพัฒนาพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุเรียน
ในครั้งนี้นะคะที่อำเภอขุนหาญนะคะ ส่วนของสำนักงานก็คืออัตลักษณ์ผ้าทอเบญจสีนะคะผ้าธานีผ้าแถวอาจจะคล้ายๆทุเรียนภูเขาไฟค่ะไม่ลองไม่รู้นะคะอะไรก็ดีที่
จนเป็นสิริมงคลทุกคนคน มาเอามาช่วยคนละแม่
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่าน
ไปก็ พี่เลี้ยงนะครับก็ปอกทุเรียนนะครับให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่สื่อมวลชนได้สัมผัสของจริงด้วยนะครับ
เม็ดรีบ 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 ท่านนายอำเภอขยับเข้าไปใกล้นะครับ
ช่วงที่
ทุเรียนภูเขาไฟ ให้กับ